สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูลงกฎหรือครูไผ่นะครับ โอ้ขอบคุณมากเลยนักเรียนเสียงกรี๊ดดังเหมือนเดิมเลยนะครับนักเรียนนักเรียนเห็นไหมครูกำลังทำอะไรอยู่ครูกำลังทดลองวิทยาศาสตร์อยู่นี่นี่กำลังทดลองวิทยาศาสตร์เลยนักเรียนนักเรียนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูลองอะไรอย่างหนึ่งนะนักเรียนลองดูนะนักเรียนลองดูนะนี่นี่นี่คุณเติมนี่ไปนิดนึงนะครับนักเรียนอืดนึงเออขยับขยับนะครับนักเรียนนักเรียนดูอะไรนะนักเรียนดูนะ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 เดี๋ยวเดี๋ยวครูทำอะไรนิดนึงนะตึ้งตึ้งตึ้งอ่า เห็นไหมครับเก่งไหมนักเรียนอ่าอ่าเดี๋ยวตึ้งอีกทีหนึ่งอ่าอ่าเห็นไหมครับนักเรียนโอ้เก่งไหมนักเรียนนี่ครูจะทดลองวิทยาศาสตร์เพราะอะไรรู้ไหมครับนักเรียนนักเรียนเพราะว่าครูสอนคณิตศาสตร์มาตั้งห้าปีแล้วนักเรียนครูก็เบื่อบ้างสิครับนักเรียนสอนมาไม่รู้จะกี่รุ่นแล้วนะครับสอนกี่รุ่นกี่รุ่นนักเรียนก็เข้าใจนะครับบทไหนก็เข้าใจทำได้โจทย์ยากแค่ไหนก็ทำได้หมดเลยครูก็อยากจะไปสอนวิชาอื่นบ้างนักเรียนเออครูก็เลยไปบอกครูเบิร์ตนะครับครูเบิร์ตเออเนี่ยครูอยากจะสอนวิทยาศาสตร์ดูบ้างครูครูขอสอนสักเรื่องนึงได้ไหมครูเบิร์ตก็บอกได้เลยไม่มีปัญหานะครับวันนี้นะครับครูก็เลยจะสอนนักเรียนเรื่องนี้ครับนักเรียนเรื่องความร้อนและการเปลี่ยนแปลงของสสารเออน่าเรียนไหมนักเรียนเออน่าเรียนมากเลยนะครับนักเรียนแต่ว่าก่อนอื่นนะครับนักเรียนครูจะมาเริ่มต้นสอนเลยไม่ได้นะครับอยู่ๆจะมาสอนให้นักเรียนทำนู่นทำนี่ทำเอ่อ ทำปฏิบัติการอะไรเลยไม่ได้นะครับจะต้องมีคำถามนำตามหลักวิทยาศาสตร์ก่อนเออนักเรียนเขาจะต้องมีคำถามนำนะครับให้นักเรียนคิดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นครูขอเริ่มที่คำถามนำทางวิทยาศาสตร์นะครับนักเรียนนักเรียนครับนักเรียนถ้าเกิดนักเรียนบอกโอ้โหจงอากาศร้อนมากเลยนะครับวันหนึ่งนักเรียนคอแห้งคอแห้งนะครับนักเรียนนักเรียนจะเลือกบริโภคอะไรนะครับระหว่างสามสิ่งนี้นะครับอ่ามีให้เลือกสามอย่างนะครับข้อกอไก่นักเรียนนี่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 ข้อกอไก่นะครับนี่นักเรียนรู้จักไหมนี่บิงซู บิงซู เบอร์เรอเลยนะบิงซูหรือน้ำแข็งเกล็ดนะครับจากเกาหลีเลยนะครับบิงซูนะครับข้อกอไก่นะครับน้ำแข็งเกล็ดนะครับอ่าข้อที่สองนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำดื่มใส่กิ้งเลย น่าดื่มนะครับนักเรียนอ่าขอไข่เป็นน้ำดื่มนะครับหรือว่าเอาคอควายเลยนักเรียนคอควายดีคอควายคือนี่โอ้โหร้อนชาเลยนักเรียนไอจากกาน้ำไอจากกาน้ำนักเรียนนี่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 เห็นไหมครับอืมอ่ะสามอย่างนี้นะครับนักเรียนจะเลือกอะไรดีนะครับนะเดี๋ยวมาดูตัวเลือกกันนักเรียนเดี๋ยวมาดูตัวเลือกกันนี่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 มีอยู่แล้วนะครับวันนี้อ่าเห็นไหมนี่ครูบอกแล้วครูวันนี้ครูจะไม่สอนคณิตศาสตร์แล้วเดี๋ยวไว้เข้าเรียนทีหลังนักเรียนวันนี้ครูขอสอนวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับนักเรียนนะครูอยากจะสอนวิชาใหม่ๆบ้างนะครับอ่าวันนี้จะเรียนเรื่องความร้อนและการเปลี่ยนแปลงของสสารนะครับนักเรียนอ่า ซึ่งนะครับครูก็มีคำถามนำอย่างที่บอกนักเรียนไปเลยนะครับเมื่อกี้เรารู้สึกคอแห้งแห้งนะครับนักเรียนจะเลือกบริโภคสิ่งใดจากสามสิ่งนี้นะครับนี่บิงซูกอไก่นะครับข้อที่สองเป็นน้ำดื่มและข้อที่สามคือ คอควายนะครับไอน้ำจากกาน้ำร้อนนะครับกขอคอนะครับนักเรียนอ่ะนักเรียนเลือกอะไรดีนักเรียนชูป้ายเลยเลือกอะไรดีโอ้นักเรียนเลือกบิงซูกันหมดเลยทำไมล่ะครับนักเรียนบิงซูมันกินยากมันต้องไปหาช้อนหาอะไรมาอีกนะครับวุ่นวายลำบากวุ่นวายเดี๋ยวครูรับผิดชอบเองนะครับเดี๋ยวครูเสียสละทานบิงซูให้เองนักเรียนเอาข้ออื่นบ้างก็ได้จริงๆแล้วนักเรียนนักเรียนรู้รู้ไหมสามข้อนี้นักเรียนเลือกข้อไหนก็ได้เพราะอะไรไหมครับนักเรียนสุดท้ายแล้วสิ่งที่นักเรียนได้รับคือสิ่งเดียวกันมันก็คือ เอช ทู โอ นะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ชื่อทางเคมีของน้ำนั่นเองมันแค่อยู่คนละสถานะกันเท่านั้นนักเรียนนักเรียนไม่ว่านักเรียนจะบริโภคอะไรนะครับบิงซูน้ำดื่มหรือว่าไอน้ำนะครับสิ่งที่นักเรียนได้รับก็คือ เอช ทู โอ ก็คือน้ำนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นโอ้ จริงๆแล้วนะครับสิ่งที่ได้เรียนใน วันนี้นะครับก็คือสสารนะเขามีได้สามสถานะนักเรียนนะครับมันก็คือของแข็ง ขอ <laughs> โทษนะครับของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับอ่าบิงซูก็คือน้ำแข็งเป็นเกล็ดนี่ก็ยังเป็นของแข็งอยู่ใช่ไหมครับอ่าน้ำดื่มนี่ก็คือเป็นของเหลวใช่ไหมครับก็คือน้ำที่เป็นของเหลวแล้วพอน้ำเดือดนะครับเราก็จะได้เป็นไอน้ำซึ่งก็เป็นแก๊สแต่จริงๆแล้วมันก็คือสิ่งเดียวกันโอ้นักเรียนไม่เห็นมีอะไรยากเลยใช่ไหมครับดังนั้นสสารเนี่ยเขามีได้สามสถานะนักเรียนเออเลือกอะไรก็เหมือนกันนะครับได้รับสิ่งเดียวกันนะครับอ่ามาดูเนื้อหานะครับว่าเขาว่าไว้ยังไงนะครับของวิทยาศาสตร์นะครับนี่นี่เขาบอกว่าน้ำนะครับสามารถเปลี่ยนจากสถานะหนึ่งไปเป็นอีกสถานะหนึ่งได้นะครับเมื่อให้ความร้อนแก่น้ำแข็งนะครับซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งอุณหภูมิของน้ำแข็งก็จะเพิ่มขึ้นอ่าใช่ไหมนักเรียนเพราะเราให้ความร้อนมันไปเนาะจนกระทั่งน้ำแข็งมีอุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสนะครับซึ่งเป็นอุณหภูมิที่จุดหลอมเหลวของน้ำแข็งนะครับอ่าณอุณหภูมินี้น้ำแข็งจะเปลี่ยนสถานะเป็นน้ำนะครับซึ่งมีสถานะเป็นของเหลวใช่ไหมครับนักเรียนโดยอุณหภูมิขณะที่น้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำจะคงที่อ่าระหว่างที่น้ำแข็งมันหลอมเหลวเป็นน้ำเนี่ยอุณหภูมิมันจะคงที่ช่วงหนึ่งนะครับนักเรียน เมื่อน้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำจนหมดเกลี้ยงแล้วนะครับนักเรียนและยังได้รับความร้อนต่อไปอีกโอ้ความร้อนเราเหลือเฟือนะครับเราให้ไปเรื่อยๆเลยนะครับอุณหภูมิของน้ำก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมนักเรียนจนถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสซึ่งเป็นอุณหภูมิที่เป็นจุดเดือดของน้ำนักเรียนโหแดงเถือกเลยนะจุดเดือดของน้ำนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะครับนักเรียนณอุณหภูมินี้น้ำจะเปลี่ยนสถานะเป็นไอน้ำซึ่งมีสถานะเป็นแก๊สนะครับโดยอุณหภูมิขณะที่น้ำเดือดเป็นไอน้ำจะคงที่คงที่อีกแล้วนักเรียนระหว่างที่น้ำนะครับมันกลายเป็นไอน้ำเนี่ยจะมีช่วงหนึ่งที่อุณหภูมิคงที่นะครับเมื่อน้ำเดือดเป็นไอน้ำจนหมดเกลี้ยงไม่เหลือสักหยดแล้วนะครับนักเรียนแล้วยังได้รับความร้อนต่อไปอีกโอ้ความร้อนเราเยอะมากเลยครับความร้อนเราเหลือเฟือนะครับอุณหภูมิของไอน้ำก็จะเพิ่มขึ้นอีกอนักเรียนเป็นไงนักเรียนอ่านแล้วเข้าใจไหมครับฟังแล้วเข้าใจไหมไม่เข้าใจเลยใช่ไหมครับงงไปหมดเลยใช่ไหมครับไม่เป็นไรเขามีรูปประกอบให้เดี๋ยวเราไปดูรูปประกอบกันนักเรียนนี่นี่รูปประกอบนี่ อ้าวนักเรียนนี่รูปประกอบเขานี่มันคืออะไรก็คือกราฟใช่ไหมนักเรียนอ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ยกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิและปริมาณความร้อนที่ให้แก่น้ำเหมือนของคณิตศาสตร์เลยนักเรียนเนี่ยในกราฟมีสองแกนใช่ไหมนักเรียนเออใช่เลยเนี่ยโอ้อันเดียวกันเลยนักเรียนเนี่ยแกนนอนแกน x นะครับก็เป็นความร้อนหน่วยเป็นแคลอรี่นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเอ่อนี่แกนแกน x นะครับและแกน y ก็เป็นอุณหภูมิหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับมีลงมาด้านลบด้วยเห็นไหมนักเรียนโอ้อันเดียวกันเลยโอ้สุดท้ายเขาก็ใช้เรื่องกราฟของคณิตศาสตร์นั่นเองนักเรียนแหม เออไม่ใช่อะไรเลยนะครับนักเรียนเนี่ยเนี่ยอย่างที่ครูเล่าให้นักเรียนฟังนะตอนแรกเราก็มีน้ำแข็งอยู่ใช่ไหมนักเรียนจะเป็นก้อนเป็นเกล็ดเหมือนบิงซูก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับแต่ว่าเย็นมากเลยนักเรียนเย็นที่อุณหภูมิอยู่ที่ลบสามสิบองศาเซลเซียสเนี่ยนักเรียนเย็นๆนะครับเราก็เริ่มให้ความร้อนไปเรื่อยๆตอนแรกความร้อนเป็นศูนย์ใช่ไหมเราก็ให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับยิ่งให้ความร้อนมากขึ้นน้ำแข็งก็จะมีอุณหภูมิสูงขึ้นจนถึงจุดหนึ่งที่อุณหภูมิศูนย์องศาเซลเซียสมันก็จะเริ่มหลอมเหลวใช่ไหมครับช่วงที่น้ำแข็งมันเริ่มกลายเป็นน้ำเนี่ยมันก็จะคงที่อยู่หนึ่งช่วงนะครับนี่แล้วพอน้ำแข็งหมดเกลี้ยงแล้วนะครับเหลือแต่น้ำนะครับ น้ำก็จะอุณหภูมิสูงขึ้นอีกเพราะยังให้ความร้อนอยู่ใช่ไหมนักเรียนสูงขึ้นสูงขึ้นจนถึงหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสซึ่งก็คือจุดเดือดของน้ำนะครับมันก็จะเริ่มกลายเป็นไอนี่เห็นไหมครับช่วงนี้คือน้ำมันเริ่มกลายเป็นไอนะครับอุณหภูมิคงที่อีกแล้วเห็นไหมครับนักเรียนอุณหภูมิคงที่แล้วไม่ได้ไต่ขึ้นเลยนะครับมันก็จะคงที่อยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสจนกระทั่งน้ำหมดเกลี้ยงนะครับไม่เหลือสักหยดแล้วนะครับกลายเป็นไอหมดแล้วนะครับไอน้ำก็จะยังอุณหภูมิสูงขึ้นได้อีกเพราะว่ายังได้รับความร้อนอยู่ใช่ไหมนักเรียนเออแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตจะมีการเปลี่ยนสถานะสองครั้งนะครับนักเรียนจากอของแข็งนะครับนี่จะมีคงที่ในช่วงการหลอมเหลวแล้วก็มาเป็นของเหลวนะครับจากของเหลวจะมีคงที่ในช่วงของการกลายเป็นไอแล้วก็กลายมาเป็นแก๊สแค่นี้เองนักเรียนโอ้ไม่เห็นยากเลยนะครับพอเอากราฟของคณิตศาสตร์มาใช้แล้วก็เห็นภาพเลยไม่ต้องอธิบายมาเป็นหน้าๆเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมนักเรียนเออเนาะโอ้นี่เขาก็ใช้เรื่องกราฟของเรานั่นเองโถ่เอ้ยนักเรียนเนี่ยไหนลองมาดูแบบฝึกหัดเขาซะหน่อยนะครับนักเรียนดูซิแบบอ่านี่ไงแบบฝึกหัดก็กราฟอีกแล้วนักเรียนกราฟอุณหภูมิกับเวลาโอ้ใช่เลยเนี่ยเนี่ยนักเรียนเนาะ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 เนี่ยแกน x ก็เป็นเวลาเป็นนาทีนะครับคราวนี้เอ่อเขาจะให้ความร้อนอ่านี่ไงครับเขาจะให้ความร้อนแก่น้ำด้วยอัตราคงที่นะครับก็คือให้ความร้อนไปเรื่อยๆเวลามากขึ้นความร้อนก็มากขึ้นถูกไหมนักเรียนแล้วก็แกน y นะครับเป็นอุณหภูมิหน่วยเป็นองศาเซลเซียสโอ้ไม่เห็นยากเลยนักเรียนแล้วเขาโจทย์เขาว่าไงนักเรียนลองดูนะให้ความร้อนแก่น้ำมวลห้าร้อยกรัมอุณหภูมิยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะครับด้วยอัตราคงที่และวัดอุณหภูมิของน้ำทุกๆหนึ่งนาทีเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิของน้ำกับเวลาได้ดังนี้จงหาว่าน้ำเริ่มเดือดเมื่อเวลาผ่านไปกี่นาทีโอ้ยไม่เห็นยากเลยนักเรียนมีกราฟแค่นี้นักเรียนก็ตอบได้แล้วใช่ไหมนักเรียนอ่ะนักเรียนทั้งให้นักเรียนกด pause ก่อนนะครับอ่ะลองดูดีๆแล้วดูซิว่าข้อนี้ตอบอะไรนักเรียนโอ้ไม่ยากเลยนะครับเดี๋ยวตอบไปแล้วกด play นะนักเรียน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนเนาะไม่เห็นยากเลยนักเรียนก็ดูจากกราฟได้เลยนักเรียนก็รู้อยู่แล้วว่าเริ่มต้นอ่ะมันเป็นอะไรอยู่ครับนักเรียนมันเป็นน้ำที่เป็นของเหลวถูกไหมนักเรียนเพราะฉะนั้นมันเริ่มเดือดก็แสดงว่าอุณหภูมิก็ต้องเริ่มคงที่ถูกไหมนักเรียนตรงนี้มันยังเอ่อเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเริ่มคงที่ตรงนี้เวลาผ่านไปกี่นาทีนักเรียนสิบห้านาทีนะครับแล้วก็เอ่อ เดือดที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสพอดีเลยเพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเท่าไหร่นักเรียนสิบห้านาทีโอ้ไม่เห็นยากเลยนักเรียนเห็นไหมครับผมมีความรู้เรื่องกราฟแล้ววิทยาศาสตร์นี้สบายๆเลยนะครับนักเรียนโอ้ตอบได้ง่ายๆเลยนะครับไม่ยากเลยนะครับไหนลองดูข้ออื่นบ้างลองลองอีกอีกข้อหนึ่งนักเรียนโอ้กราฟอีกแล้วกราฟทั้งนั้นเลยนักเรียนดูสิครับเนี่ยเนี่ยคราวนี้เป็นกราฟอะไรครับกราฟความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิของสารกับเวลาที่ให้ความร้อนแก่สารอ่ะคราวนี้ไม่ใช่น้ำนะนักเรียนอันนี้เป็นสารอะไรก็ไม่รู้นักเรียนไม่ได้บอกมานะนักเรียนทีนี้อ่าแกนนอนเป็นอะไรครับแกน x ก็เป็นเวลาเป็นนาทีแกนอ่า y ก็เป็นอุณหภูมิองศาเซลเซียสนะครับโอ้คล้ายๆเดิมเลยนักเรียนแล้วถามว่าอะไรถามว่าจากกราฟสารชนิดนี้มีจุดหลอมเหลวและจุดเดือดกี่องศาเซลเซียสโอ้ก็ไม่เห็นยากเลยนักเรียนนักเรียนก็นึกกลับไปถึงกราฟที่เป็นเรื่องของน้ำนะครับที่เราให้อุณหภูมิกับน้ำนะครับจุดหลอมเหลวก็คือจุดแรกที่มัน คงที่ใช่ไหมนักเรียนแล้วก็จุดเดือดก็จะเป็น อีกจุดหนึ่งนะครับจุดต่อมาที่อุณหภูมิมันเริ่มคงที่ใช่ไหมครับนี่ก็ดูแค่นั้นเองอ่ะให้นักเรียนกด pause ตอบดูก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวถ้านักเรียนตอบได้แล้วก็กด play นะครับนักเรียนอ่ะข้อนี้ เป็นไงนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับโอ้ ง่ายมากเลยนะครับนักเรียนวิธีดูดูยังไงนะครับนักเรียนก็ดูว่าเออเริ่มต้นจากตอนแรกนะฮะให้ความร้อนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ อ่ามันเริ่มคงที่เมื่อไหร่นะครับนี่อุณหภูมิอ่ามากขึ้นมากขึ้นตามเวลานะครับจนกระทั่งนี่ตรงนี้มันเริ่มคงที่เริ่มคงที่ที่กี่องศาเซลเซียสครับนักเรียนห้าสิบองศาเซลเซียสแสดงว่าจุดหลอมเหลวก็ต้องเท่ากับห้าสิบองศาเซลเซียสแค่นั้นเองนะครับส่วนจุดเดือดก็ต้องเอ่อไปอีก step หนึ่งนะครับมันเริ่มคงที่เมื่อไหร่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะครับอ่ามันเริ่มคงที่ที่เก้าสิบองศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นจุดเดือดก็ต้องเป็นเก้าสิบองศาเซลเซียสไม่เห็นยากเลยนักเรียนโอ้โหพอเราเรียนเรื่องกราฟมาแล้วนะครับตอบได้ทุกข้อเลยโอ้สุดท้ายนักเรียนครูตั้งใจจะมาสอนวิทยาศาสตร์วันนี้สุดท้ายก็คือได้สอนเรื่องกราฟคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นครูขอเปลี่ยนแล้วนะครูขอเปลี่ยนชื่อเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้วมันคือวิชาคณิตศาสตร์ในวิทยาศาสตร์มหนึ่งนั่นเองนักเรียนเออเห็นไหมครับเขาก็เอาความรู้ของเราเนี่ยมาใช้นะครับใช้เรื่องของกราฟเนี่ยมาใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณต่างๆในวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับนักเรียนเนี่ยอืมไหนๆครูลองเปิดดูหน้าอื่นๆข้ออื่นสิครับอ่ะนี่นี่นี่เจออีกแล้วนักเรียนนี่นี่นี่ข้อนี้ในเรื่องของการละลายนะครับอ่ะอ่าเรายังไม่ได้เรียนกันนะครับละลายแต่นักเรียนลองดูซิว่าถ้าเกิดมีกราฟเราตอบได้หรือเปล่านี่ขนาดนักเรียนยังไม่ได้เรียนครูยังไม่ได้สอนในเรื่องการละลายนะนักเรียนลองดูข้อนี้นะครับอ่ะให้นักเรียนลองดูกราฟนะครับแสดงความสัมพันธ์ระหว่างความสามารถในการละลายนะครับของสารสองสารก็คือสาร P กับสาร Q กับอุณหภูมิต่างๆนะครับนักเรียนแล้วก็ลองตอบสามข้อนี้ดูดูซิว่านักเรียนยังไม่ได้เรียนเรื่องการละลายเนี่ยตอบได้หรือเปล่านักเรียนเออนักเรียนกด pause นะครับตอบครบสามข้อแล้วกด play นักเรียน ง่ายใช่ไหมนักเรียนโอ้ไม่เห็นมีอะไรยากเลยใช่ไหมครับโอ้มามาดูทีละข้อเลยนะนักเรียนข้อที่หนึ่งนะครับถามว่าที่อุณหภูมิใดความสามารถในการละลายของสารทั้งสองชนิดเท่ากันและละลายได้กี่กรัมก็ไม่ยากเลยใช่ไหมนักเรียนนักเรียนก็ดูว่าเออมันตัดกันตรงไหนถูกไหมนักเรียนถ้ามันตัดกันนี่แสดงว่าทั้งค่าอ่าค่า x ค่า y มันเท่ากันใช่ไหมครับก็คืออุณหภูมิเท่ากันแล้วก็ความสามารถในการละลายเท่ากันนะครับก็คือตรงนี้จุดตัดคือตรงนี้ใช่ไหมครับที่อุณหภูมิใดนักเรียนอุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียสใช่ไหมครับอ่าความสามารถในการละลายได้กี่กรัมครับกี่กรัมต่อน้ำร้อยกรัมครับนี่ประมาณนี้ก็คือสามสิบห้ากรัมต่อน้ำร้อยกรัมโอ้แค่นั้นเองไม่เห็นยากเลยนะนักเรียนเนาะอ่าต่อไปข้อที่สองครับที่อุณหภูมิยี่สิบองศาเซลเซียสสารใดละลายน้ำได้มากกว่าโอ้นั่นเองก็ดูเลยนี่ไงยี่สิบองศาเซลเซียสกราฟของสารไหนอยู่สูงกว่านักเรียนสาร Q ใช่ไหมครับนักเรียนโอ้ก็ตอบได้เลยว่าสาร Q โอ้ยากตรงไหนนะครับนักเรียนต่อไปข้อที่สามนะครับที่อุณหภูมิห้าสิบองศาเซลเซียสสารใดละลายน้ำได้มากกว่าสารใดละลายน้ำได้มากกว่าห้าสิบองศาเซลเซียสนักเรียนก็ดูตรงนี้ใช่ไหมครับอ่ะอ่ากราฟของสารไหนอยู่อยู่เอ่ออยู่เหนือกว่าครับนักเรียนสาร P ใช่ไหมเออสาร P มันอยู่เหนือกว่าแสดงว่าค่าบนแกน y ก็คือความสามารถในการละลายมันมากกว่าเพราะฉะนั้นต้องตอบสาร P อุ้ยง่ายมากเลยนักเรียนเห็นไหมครับนักเรียนโอ้โหมีความรู้ทางคณิตศาสตร์แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ในการเรียนวิทยาศาสตร์ได้ด้วยเห็นไหมนักเรียน เพราะฉะนั้นสรุปเนื้อหาวันนี้นะครับนักเรียนที่เราเรียนกันนะครับสสารมันมีอยู่สามสถานะมันมีของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับอืมสิ่งเดียวกันมันอาจจะมีสถานะต่างกันก็ได้นะครับอ่าแล้วก็สสารสามารถเปลี่ยนสถานะได้เมื่อได้รับหรือสูญเสียความร้อนนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับนักเรียนเราสามารถใช้กราฟในวิชาคณิตศาสตร์แสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณในวิชาอื่นๆได้เช่นวิชาวิทยาศาสตร์นะนักเรียนใช่ไหมครับอย่างเห็นเห็นเลยนะครับเมื่อสักครู่นี้ นักเรียนดูสิครับวันนี้ครูตั้งใจจะมาสอนวิทยาศาสตร์นะครับสุดท้ายก็ได้สอนคณิตศาสตร์เหมือนเดิมเลยใช่ไหมนักเรียนเห็นไหมครับสุดท้ายวิทยาศาสตร์นะครับก็เอาความรู้เรื่องคณิตศาสตร์ไปใช้ทั้งนั้นเลยนะครับเรื่องกราฟทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเรียนคณิตศาสตร์เก่งๆนะครับโอ้โหวิชาอื่นๆนะครับอย่างวิชาวิทยาศาสตร์เนี่ยสบายเลยนะครับนักเรียนนักเรียนก็ตอบได้ทุกข้อเลยใช่ไหมครับนักเรียนแหมเสียดายจังเลยนะครับครูก็เลยไม่ได้สอนวิทยาศาสตร์เรื่องใหม่ๆสักเท่าไหร่เลยนักเรียนไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้านะครับครูค่อยขอครูเบิร์ตสอนเนื้อหาเรื่องอื่นๆบ้างนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับว่าเขาจะมีเนื้อหาวิทยาศาสตร์ไหนที่ไม่ได้ใช้คณิตศาสตร์บ้างหรือเปล่านะครับนักเรียนนะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเดี๋ยวค่อยลองใหม่กันแล้วกันนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนะครับไปจัดการอืมบิงซูนะครับบิงซูน้ำแข็งเกล็ดเกาหลีของครูอืมน่าทานมากเลยครับก่อนที่มันจะหลอมเหลวนะครับอ่านักเรียนนะครับวันนี้เราได้ความรู้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสารแล้วนะครับต้องใช้คำให้ถูกต้องนะครับบิงซูมันเป็นน้ำแข็งนะครับต้องใช้คำว่าหลอมเหลวไม่ใช่ละลายนะครับนักเรียนอ่านั้นครูต้องรีบไปจัดการก่อนที่บิงซูของครูจะหลอมเหลวแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับนักเรียนแล้วพบกันครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย